ไง ฉันจินนี่ มาจากเมืองเล็กๆ ในรัฐวอชิงตัน อย่าลืมกดไลค์วิดีโอและกดติดตามด้วยนะ ครอบครัวฉันลำบากเรื่องการเงินตั้งแต่จำความได้ แม่เป็นแม่บ้าน และพ่อก็มีปัญหาเรื่องหางานดีๆ แม้อย่างนั้น พวกท่านก็มีเวลาคอยดูแลคุณยายฉันเสมอ ต้องการของพวกนี้ไปทำไมคะ เพื่อนบ้านแถวนี้ว่าแม่บ้ากันหมดแล้วนะ ใครจะสนความคิดพวกโง่นั่นกันล่ะ บ้านของคุณยายที่อยู่ชานเมืองนั้นเก่ามากแล้ว แต่ฉันก็ชอบไปเยี่ยมท่าน แล้วเรียกเรามาทำไมที่นี่ หนูติดประชุมสำคัญอยู่นะ จะว่าไปคนน่ารำคาญนั่นป้าของฉัน แม่มีเวลาเหลือไม่มาก จะมอบบ้านนี้ให้ลูกสาวคนเล็ก แล้วก็ครอบครัวของเธอ ไม่เอาแม่อย่าเพิ่งสั่งเสียสิ อย่าพูดขัดแม่ คำขอสุดท้ายของแม่ก็คืออย่าขายบ้านนี้ มันมีสมบัติซ่อนอยู่ สมบัติเหรอคะ หยุดเลยนะ ฉันจะหาสมบัติให้เจอ จำคำฉันไว้เลยนะ แน่นอนว่าป้าฉันไม่เจอสมบัติอะไรหรอก หลังคุณยายเสีย พ่อแม่ฉันก็คิดว่าเราควรจะย้ายมาอยู่บ้านท่าน เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่มันแพงเกินไปอ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เราจะแก้ไขกันไป แต่หนูก็ชอบนะ ในวันที่เราย้ายเข้า ฉันไปห้องของคุณยาย ถ้าเกิดว่าที่นี่มีสมบัติซ่อนอยู่จริงๆล่ะ ชิวอะไรเนี่ย รู้เรื่องยายแก่บ้าที่เคยอยู่ที่นี่ไหมอะวิญญาณเธอสิงอยู่ที่นี่นะเฮ้ยวอนหาเรื่องเองนะ รี ว้ายพ่อแม่ฉันพยายามรีโนเวทบ้านอย่างเต็มที่ แต่เราก็มีเงินไม่มากพอ ดังนั้นฉันก็เลยคิดช่วย บ้านเธอมีผีจริงๆอ่ะ มีสิฉันพาทัวร์ได้ ถ้าพวกนายไม่กลัวนะ แต่ว่ามันไม่ฟรีหรอก ฉันเอาขวดเปล่ามาแขวนไว้ที่ประตูหลังบ้าน แล้วก็เอาแมวจรใส่ห้องใต้หลังคา ได้ยินไหมนั่นเสียงผีโหยหวน อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นนะลูก หนูพาเพื่อนร่วมชั้นมาทัวร์บ้านผีสิงของเราอะไงนะ คืนเงินพวกเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ หนูก็แค่อยากจะช่วย เรารู้จ้ะลูกรัก ลูกไม่ต้องกังวลแล้วพ่อได้งานดีๆทำแล้วล่ะ ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น ไม่นานพ่อแม่ฉันก็รีโนเวทบ้านเสร็จ น่าเสียดายที่มันดูไม่หลอนแล้ว พอฉันอายุ 11 แม่กับพ่อก็จัดปาร์ตี้วันเกิดให้ อันนี้ให้ลูกจ้ะ ว้าว กระต่ายจริงๆ นี่ ปาร์ตี้กำลังสนุกได้ที่ก็มีคนมากดกริ่ง อะไรเนี่ย ปาร์ตี้ขึ้นบ้านใหม่เหรอเธอคงจะลืมเชิญเรานะ เหมือนที่พี่ลืมมางานศพแม่น่ะเหรอ เธอก็รู้ว่าฉันงานยุ่ง เลี้ยงลูกสาวสองคนลำพังและสร้างเนื้อสร้างตัวมันงานหนักนะ จะว่าไปลูอิสกับคีราฉลาดมากเลยอ่ะ พวกเธอเข้าชมรมละครได้และเต้นกระจายเลยล่ะ อยากจะเล่นกับฉันไหม ดูลูกๆฉันสิ ทั้งน่ารักและน่าเอ็นดูอะนี่พี่ไม่ได้มาดูบ้านหลังรีโนเวทหรอกเหรอ ทันทีที่พวกผู้ใหญ่ออกไป ลูอิสก็ผลักหอคอยฉันล้ม นี่ทำอะไรของเธอ ยังไงมันก็เอียงอยู่แล้ว เธอเก่งไม่เท่าเราหรอกจินนี่ ฉันถึงกับต้องกระโจนใส่ลูอิสเลย คีราจิกผมฉันทันทีแล้วฉันก็กรี๊ดทำอะไรของลูกเนี่ย หยุดเลยนะทั้งสองคน ป้ากับย่าฉันมาค้างด้วย เช้าวันถัดมาฉันก็เห็นว่ากรงกระต่ายเปิดอยู่ แล้วสัตว์เลี้ยงฉันก็หายไปไหนไม่รู้ หนูลูกอยู่ไหนจ๊ะ เห็นสตูที่แม่ฉันทำอยู่ไหมนั่นกระต่ายเธออะโกหกนะฉันไม่เชื่อหรอก นี่กระต่ายลูกจะจินนี่เหมือนลูกพี่ลูกน้องลูกจะเผลอขังมันเอาไว้ในห้องนอนแขกเนอะ อ๋อเหรอคะ แค่เผลอเนอะ พอป้าฉันกับลูกๆเธอกลับไปฉันก็ดีใจสุดๆเลย เราไม่ได้เจอหน้ากันมาเกือบ5 ปี แต่ว่าป้ายังโทรหาแม่ฉันอยู่เรื่อยๆ เพื่ออวดความสำเร็จของลูอิสกับคีราให้ฟัง ฉันไม่ได้เข้าชมรมละครแล้วก็เต้นไม่เป็นหรอก แต่ฉันชอบออกกำลังกาย ยินดีด้วยนะหุ่นเธอดูเป๊ะมาก ยังพัฒนาเพิ่มได้อีก ฉันอยากจะประกวดฟิตเนสแล้วก็รูปร่างน่ะ วันหนึ่งฉันเห็นหนุ่มคนหนึ่งตอนเดินออกจากยิมทำไมมองฉันแบบนั้นล่ะ ฉันอยากจะเข้าไปใกล้แต่เขาก็รีบหนี พอฉันกลับบ้านก็เจอเรื่องชวนช็อก พวกเธอ จินนี่ป้าลูกไม่สบายเธออยู่ที่โรงพยาบาล ลูอิสกับคีราจะมาอยู่กับเราจนกว่าเธอจะกลับบ้านได้ ตอนนั้นเราไม่สนิทกัน แต่นั่นเป็นอดีตเนอะ ตอนนั้นเราเป็นแค่เด็กเอง เรามีของขวัญให้กระต่ายเธอด้วย ขอบใจนะพวกเธอน่ารักจัง จินนี่หุ่นเธอดีมากเลย ขอบใจฉันออกกำลังกายเยอะ เจ๋งสอนเราได้ไหม จริงๆ ตอนนี้ฉันเตรียมการประกวดอยู่นะ เอานะต้องสนุกแน่ๆเลย ฉันไม่มีทางเลือกนอกจากตกลง แต่ทันทีที่เราถึงยิมฉันก็เสียใจค่ะ มันหนักเกินไปสำหรับพวกเธอ เอาดัมเบลที่เบากว่านี้สิ ไม่เป็นไรหรอกเราจะใช้ เอ้ย ช้าหน่อยสิ เราโอเค ย่าฉันพยายามทำตามฉันแบบไม่ดูตัวเอง และไปเตอแยสมาชิกยิมคนอื่น ด้วยคำถามไร้สาระเหมือนเขาไม่มีสมอง เธอคงได้กรรมพันธุ์ดีอ่ะ ก็เลยดูดีมากๆไง ใช่เลย ไม่เกี่ยวกับการไดเอทและเล่นกีฬาหรอก เสียมารยาทนะพวกเธอ นี่นึกว่าเป็นพวกเดียวกันซะอีก ฉันเห็นหนุ่มคนเดิมข้างยิมอีกครั้ง เหมือนกับครั้งก่อนเลย คือเขามองฉันเขม็งเลยก่อนจะรีบไป ระหว่างกลับบ้านฉันรู้สึกเหมือนโดนจ้องมอง แต่นั่นต้องการอะไรนะ ในเย็นนั้นฉันอยากจะดื่มโปรตีนเชคตอนมื้อค่ำแต่โหลฉันเกลี้ยงเลย บอกแล้วไงว่าอย่ายุ่งกับโปรตีนหนูอะแม่เปล่านะ ค็อกเทลนี่ไม่แย่เลยนะ พรุ่งนี้กล้ามเราจะใหญ่ขึ้นมา ก่อนจะกินของฉันหัดขอก่อนก็ได้นะ เรื่องใหญ่ตรงไหนกันเนี่ย จินนี่ ตอนนี้ญาติของลูกกำลังลำบากนะ อดทนหน่อยนะจ๊ะใจเย็นกับพวกเธอหน่อย จะพยายามนะคะ ในวันหยุดไม่มีเรียน และลูอิสกับคีราก็ตามฉันมาที่ยิมในวันถัดมา หนุ่มๆทุกคนจ้องจินนี่ใหญ่เลยอะฉันก็อยากมีหุ่นแบบนั้นบ้างจัง คืนนี้ที่นี่มีจัดปาร์ตี้ เธอแสดงซ้อมมือก่อนถึงการประกวดได้นะ ไอเดียดีเลย พอฉันถึงบ้านฉันก็หาบิกินี่เพื่อใส่ไปงาน แต่ฉันก็ได้ยินเสียงแปลกๆจากหลังกำแพง ทำอะไรกันเนี่ย เราก็อยากแสดงเหมือนกันน่ะใส่แล้วดูดีไม่แพ้เธอเลยนะ แน่นอนว่ามันล่ม แต่ความมั่นหน้าของพวกเธอทะลุหลอดเลย มารื้อของฉันทำไมอ่ะ เราต้องหาชุดที่ใช่ไง ขอก่อนเป็นบ้างไหมเนี่ย เกิดอะไรขึ้นจ๊ะสาวๆ เราอยากจะไปปาร์ตี้กับจินนี่อะแต่ว่าเราไม่ได้เอาเสื้อผ้าสวยๆมาเลยอะค่ะ จินนี่ลูกควรจะแชร์กับสาวๆเนอะ เฮ้ย มันทำให้ฉันเดือดเลยค่ะ แต่ก็ไม่อยากต่อปากต่อคำอะโอ้ดูจินนี่สิ ทุกคนเชียร์ฉันกันใหญ่ และฉันก็รู้สึกมั่นใจ จนญาติฉันขึ้นเวทีตามมา พวกเรา dance ได้นะ ใครเนี่ยไปให้พ้นเลย หน้าขายหน้าสุดๆเลยพอทุกคนเริ่มเต้นจู่ๆฉันก็เห็นหนุ่มคนที่แอบตามฉันมาคราวนี้หนีไม่รอดแน่เดี๋ยวก่อนนายเป็นใครอ่ะฉันชื่อว่าทราวิสแอบตามฉันมาทำไมฉันไม่ได้ตามใครฉันคอยมองเธอหมายถึงฉันชอบเธอฉันเป็นนักวาดและอยากจะทำแอนิเมชันอ่ะเธอบันดาลใจฉันนายมาทำอะไรที่ยิมล่ะไม่เคยเห็นออกกำลังกายเลยพ่อฉันไม่อยากให้ฉันเป็น animator ท่านห้ามฉันวาดรูปและเพิ่งทิ้งสมุดสเก็ตของฉันไปด้วยอ่ะนั่นเป็นฟางเส้นสุดท้ายเลยฉันหนีออกจากบ้านแล้วก็อยู่ที่ชั้นใต้ดินของยิมมาตลอดเรื่องของทราวิสมันบ้ามากว้าวนายวาดเก่งมากเลยนะตั้งแต่นั้นทราวิสกับฉันก็ใช้เวลาด้วยกันเยอะเลยวันหนึ่งเขาชวนฉันไปเดินเล่นอะไรเนี่ยนายซ่อนตัวจากตำรวจเหรอเปล่าเนอะเสียงมันแค่ดังไปหน่อยอะ เราต้องให้จินนี่เห็นว่าเราทำอะไรได้อย่าลืมภารกิจล่ะภารกิจอะไรอะเอากล้ามเย็บติดตัวเองเหรอ2-3 วันหลังจากนั้นฉันก็เห็นยามลากทราวิสออกมาข้างนอกตอนที่ฉันถึงยิมอย่าให้เห็นหน้าแกอีกเนาะฉันไม่มีที่ไปแล้วรู้ไหมนายอยู่ห้องใต้หลังคาบ้านเราได้ปกติไม่มีใครขึ้นไปหรอกจริงเหรอเธอพูดจริงเหรอทำตัวดีๆแล้วเดี๋ยวฉันมารับโอเคไหมทราวิสเกือบโดนญาติฉันจับได้ตั้งแต่วันแรกแล้วอะไรนะ่ะบ้านนี้มีผีเฮี้ยนน่ะผีตัวเดียวกับที่เฝ้าสมบัติของคุณยายหรือเปล่าจู่ๆพูดถึงขึ้นมาทำไมนะ2-3 วันถัดมาพ่อก็กลับมาบ้านอย่างเศร้าๆบริษัทพ่อมีผู้บริหารคนใหม่อะเขาจะไล่พ่อออกแน่นอนว่าแม่กับฉันเสียใจกับข่าวนั้นไม่นานนี้พ่อแม่ฉันเพิ่งกู้เงินมาและตอนนี้เราก็ไม่มีเงินจะจ่ายคืนแล้วเช้าวันถัดมาทราวิสแอบออกจากบ้านแล้วเราก็ไปเดินเล่นกันเธอดูเศร้าๆนะโอเคไหมฉันเล่าเรื่องปัญหาของพ่อที่ทำงานให้ฟังแล้วทราวิสก็พยายามปลอบจากนั้นรถหน้าตาราคาแพงขับผ่านมาบ้าเอ้ยไปปล้นใครมาหรือไงนี่ซ่อนตัวจากตำรวจเหรอใช่แล้วแล้วเกือบไปแล้วระหว่างกลับบ้านทราวิสก็ถามฉันเรื่องครอบครัวและฉันก็บอกเขาเรื่องคุณยายตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้านฉันพาไปดูห้องท่านได้นะแบบนี้เจ๋งมากเลย เดี๋ยวนะฉันรู้จักศิลปินคนนี้จินนี่สำรับนี้ของจริงมาคิดว่านะยายฉันซื้อมาจากตลาดนัดอะฉันว่าฉันจำลายเส้นได้ถ้าคิดถูกไพ่พวกนี้เก่าเป็นร้อยปีแล้วและราคามันมหาศาลเลยเนอะมันคือไพ่ที่คุณยายฉันพูดถึงหรือเปล่านะถ้าเราขายการ์ดมันคงจะแก้ปัญหาเราได้เลยของมีค่าขนาดนี้ควรเก็บที่พิพิธภัณฑ์เนอะ เราได้ยินเสียงประตูหน้าเปิดทราวิสซ่อนที่ห้องใต้หลังคาแล้วฉันก็บอกพ่อแม่เรื่องไพ่ถ้าไพ่นั้นเป็นสมบัติล่ะแม่ว่าไม่นะเราไม่ได้บอกใครเรื่องนี้แต่เราเจอสมบัติแล้วมา5 ปีก่อนหลังบ้านเรามีอัญมณีฝังไว้แต่มันไม่ได้มีค่าเหมือนที่คุณยายบอกมาแม่กับพ่อขายเกือบหมดแล้วเพื่อรีโนเวทบ้านเนี่ยเรายังมีเหลือไว้อยู่บ้างแต่ถ้าพ่อลูกโดนไล่ออกมันก็ช่วยพยุงเราไม่ได้นานหรอกฉันพูดไม่ออกเลยไม่รู้เรื่องพวกนี้มาก่อนดูไพ่พวกนั้นเถอะอาจจะมีค่าก็ได้นะ เพิ่งอยู่ตรงนี้นี่นาทำอะไรหายเหรอเธอเอาไพ่ไปหรือเปล่าเราจะเอาขยะนั้นไปทำอะไรอ่ะเราเพิ่งมาถึงเองนะมีคนเอาเงินก้อนสุดท้ายของเราไปด้วยอ๋ออาจจะเป็นผู้ชายที่จินนี่ซ่อนเอาไว้ห้องใต้หลังคาก็ได้ฮะนี่เธอรู้ได้ยังไงอ่ะเราไม่ได้ตาบอดนะเราเห็นเขานานแล้วอ่ะแต่ไม่อยากขี้ฟ้องจินนี่ปฏิเสธไปก็เท่านั้นดังนั้นฉันก็เลยเล่าเรื่องทาริสแต่เขาไม่ทำแบบนั้นแน่แล้วไพ่กับเงินมันหายไปไหนล่ะให้ยอมรับก็จบแต่ท่าทีของทราวิสต่อตำรวจมันแปลกจริงๆอ่ะฉันคิดผิดเรื่องเขาจริงๆเหรอไม่ต้องเครียดหรอกนะถ้ามีทุกอย่างไม่ได้หรอกยกตัวอย่างนะเธอมีหุ่นดีแต่ไม่มีสมอง ใส่หัวไปเลยเช้าวันถัดมาแม่กับฉันไปร้านจำนำด้วยกันเพื่อนำแหวนแต่งงานของแม่ไปจำนำพวกนั้นมาทำอะไรเนี่ยจากนั้นฉันก็เห็นว่าลูอิสถือไพ่ทาโร่ของคุณยายญาติฉันเป็นคนขโมยไปว่าแล้วเชียวนี่มันหมายความว่ายังไงกันฮะ แม่ฉันตัดสินใจไปหาพี่สาวของท่านและบอกทุกอย่างที่ลูอิสกับคีราทำพอเราไปถึงที่โรงพยาบาลป้าฉันกลับไม่อยู่ขอโทษนะครับเราไม่มีคนไข้ชื่อนั้นน่ะเราไปที่บ้านของคุณป้าแน่นอนค่ะว่าเธอไม่คิดว่าเราจะมานี่ป่วยจริงเหรอในตอนแรกป้าฉันปฏิเสธทุกอย่างแต่แม่ก็ไม่ยอมทนฉันเองก็มีปัญหาเรื่องเงินน่ะลูอิสกับคีราไม่ได้ดีอย่างที่ฉันบอกพวกเธอชอบหาเรื่องแล้วก็ผลาญเงินไปกับปาร์ตี้อยู่ตลอดเลยไม่นานนี้พวกเธอเอาเงินเก็บจากเซฟฉันไปด้วยฉันก็เลยโกหกเรื่องป่วยเพื่อส่งพวกเธอไปบ้านเธอแต่นั่นไม่ใช่แค่นั้นใช่ไหมหนูได้ยินพวกเธอคุยกันเรื่องภารกิจเกี่ยวกับสมบัติใช่ไหมล่ะถูกต้องแล้วล่ะฉันอยากจะให้พวกลูกๆเจอสมบัติฉันหยุดคิดถึงมันไม่ได้เลยถึงจะผ่านมาตั้งหลายปีแล้วแต่แม่เธอไม่อยากให้ป้าอยู่ใกล้ๆบ้านก็เลยต้องใช้ลูกๆแทน ต้องไม่อยากสิพี่ไม่เคยใยดีครอบครัวห่วงแต่เรื่องเงินน่ะแม่ไล่ลูอิสกับคีร่ากลับบ้านไปไม่นานพ่อก็กลับมาพร้อมข่าวดีผู้อำนวยการคนใหม่เปลี่ยนใจเรื่องไล่ออกเขาเลื่อนขั้นพ่อแล้วก็เชิญเราไปปาร์ตี้ที่ออฟฟิศทุกอย่างกำลังไปได้สวยแต่ฉันก็ยังเศร้าอยู่ดีเมื่อคิดถึงทราวิสทำไมไม่บอกกันเลยถ้าไม่ได้ขโมยอะไรไปอ่ะ2-3 วันต่อมาแม่กับพ่อฉันก็ไปที่ออฟฟิศของพ่อรถคันนี้คุ้นๆนะน่าจะเป็นคันที่ทราวิสกลัวระหว่างที่ทุกคนเต้นรำกันฉันก็เบื่อจนจะตายได้สาวสุดฟิตของเมืองนี้อยากจะเต้นกับฉันมากทราวิสนายมาทำอะไรที่นี่พ่อฉันเป็นเจ้าของบริษัทคนใหม่ครอบครัวฉันรวยขอโทษที่ไม่ได้บอกเธอทันทีนะก็แค่พ่ออยากให้ฉันเรียนบริหารธุรกิจแต่ฉันอยากจะวาดรูปแล้วก็อยู่เองได้อะตอนฉันหนีออกจากบ้านพ่อใช้เส้นสายกับตำรวจเพื่อตามหาฉันฉันก็เลยมีท่าทีแบบนั้นตอนเห็นรถตำรวจเนอะแล้วทำไมหนีออกจากบ้านล่ะฉันอยากช่วยครอบครัวเธอฉันเลยกลับบ้านไปขอให้พ่อไม่ไล่พ่อเธอออกท่านตกลงโดยมีเงื่อนไขว่าฉันจะเรียนบริหารธุรกิจเนอะตอนแรกฉันโกรธที่ทราวิสโกหกแต่ฉันก็คิดได้ว่าเขาเสียสละเพื่อฉันและเราก็คืนดีกันแต่เรื่องไม่จบแค่นั้นทราวิสแนะนำพ่อแม่ฉันให้รู้จักกับพ่อค้าเพชรคุณโดนหลอกแล้วครับอัญมณีพวกนี้หายากมากเลยครับราคามหาศาลเลยเนอะ เรารวยแล้ว ปรากฏว่าคุณยายพูดถูก มันมีสมบัติซ่อนอยู่ในบ้านของท่านจริง จริงของนายไพ่พวกนี้คุณอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ ไม่นานนี้ฉันไปร่วมประกวดฟิตเนส แล้วก็รูปร่างมาเรียบร้อย ทราวิสกับฉันเป็นแฟนกัน เขาเรียนบริหารธุรกิจไปหลายคอร์ส แต่ก็กลับไปวาดรูป จะว่าไป ทราวิสได้ animate วิดีโอตอนหนึ่งมันมีฉันด้วย ใช่ค่ะ ฉันพูดถึงคลิปไดอารี่ส่วนตัวตอนที่พวกคุณดูอยู่ชอบกันไหม